นอนฟังเสียงนกเขาขัน ยายก็ไม่มาสักทีเลย ยายครับ มาเร็วๆหน่อย ยายมาไวๆแพนด้าหิวแล้ว โอ้ พี่บุญก็บอกใช่ค่ะ พี่บุญบอกใช่แล้ว หิวเหลือเกินทำไมมาช้าจริง พี่บุญก็อยู่ด้านหลังแพนด้านี่แหละ เอ้ยด้านหลังกล้องเลยค่ะ ให้ดูพี่บุญนะคะปาแมนเราไปไหนแล้วปาแมน ปาแมนมาเร็วๆ เรียกน้อง เรียกน้องปาแมนมากินข้าวกันเลย เร็ว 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 มากินข้าว ดูสิ จะกินข้าวหรือจะไปทำงานกันดีนะ ห่วงข้าวก็ห่วง วิ่งเลย ต้องวิ่งไหมอ๋อไม่วิ่งค่ะ จะกินข้าวค่ะยาย มามามาเอาข้าวมาเลย มาเลยข้าวมาสักที ข้าวมาแล้วค่ะ มา พี่จ๋ากิน นะ กินเลยลูก แงนมาแล้วแอนหายายมา แอนมาหายาย นกร้อง นกร้องวิ่งไล่กัน นกจะวิ่งมาไล่จิกกันมาลูกมา มา ตรงนี้ค่ะ มาลูกมา มามามา เร็ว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 มามากินข้าวลูกมา นี่มา เร็วเร็วเร็วพระเอก อันเน่ต้องเรียกว่าพระเอกก่อนเนาะถึงจะยอมมากินลูกกิน พระเอกกินเลย ยายเอาขนมให้ แล้วเอาขนมให้ใครอ่ะ ให้แม่นะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด็กๆนะคะ มาค่ะ วันนี้กินข้าวกันสายหน่อยหิวกันใหญ่เลย บ่นยายกันแย่แล้ว มาลูกมา นี่ มา นี่มา เนี่ย มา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 จะกินข้าวแต่ละทีมองเขาใหญ่เลยมา มาไม่ต้องไปจ้องเขามากหรอก กินหน้าที่เราก็หิวนี่เลียปากเลยมานี่ เร็ว มามามาพี่เขากินจะหมดแล้วนั่นมา เร็วมา บักอันนี้จะแมนยากสู กินเข่าก็จะแมน ถ้าเป็นหมาที่เขาไม่มีข้าวกินเนี่ย เขาคงจะไม่ทำท่าเหมือนปลาแมนหรอกเนาะ ชักช้าอืดอาดยืดยาดยงเยย เอาแพนด้ากินให้ดูเลยแพนด้าบอก แม่นอย่าชักช้าชี่ รีบๆมากิน รีบๆกินเลยแม่น มานี่ ไม่ต้องไปสนใจข้าวด้าเขาหรอก ข้าวตัวเองเนี่ยกินเข้าไป กินเข้าไป ข้าวตัวเองมีเนี่ย ด้าเขาก็กินของเขา เราก็รีบกินของเรา สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทั้ง7ท่าน ขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ชักช้าอยู่คนเดียวค่ะ นี่คือ พระเอกปาแมนค่ะ ชักช้ามากวันนี้ดูสิคะ มัวแต่ยืนจ้องอ่ะพี่บุญเขากินของเขากุบกับกุบกับไปแล้ว นะคะ นี่ก็จับกล้องให้ดูเลย เพราะว่า ยืนกันคนละมุมค่ะวันนี้ ถ้าไม่ยกกล้องท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นภาพนะ เพราะว่า ดูนะคะ ดูลีลาเขาเยอะมากเลยนะคะบัดนี้ก็นอนเบิงสนั่นตัวบัดนี้บ่กินบ่ข้าวนั่นฮะ สินอนเบิงเฮ็ดหยัง นั่งเบิงนอนเบิงอยู่หั่นละ จะแม่นคัก จะแม่นเพิ่นเกิดมาดีได้ เกิดมาดีคักเบิ่งอีหลาที่เนี่ยเบิ่งพี่เป็นตัวอย่างเห็นไหมพี่กับแพนด้าเนี่ยไม่มีลีลาเลยกินอย่างเดียวเลยลีลาก็คือการตั้งท่ากินอยู่แพนด้าสิดูสิ ตั้งท่ากินอย่างน่าเอ็นดูมากๆเลยเนี่ยไม่เคยมีปัญหาลีลามากเหมือนเจ้าเลย บักอันนี้จะแม่นลีลาหลาย โอ้ บ่คือหมู่คือพวกก็สิกินได้เบิ่งอยากสิฟัดกับเขาอยู่นั่นน่ะ มัวแต่อยากจะฟัดกับเขา แทนที่จะรีบกินรีบฉวยบ่แม่นเลย นะใครเห็นแพนด้าก็ต้องเอ็นดูแพนด้า เห็นไหมแพนด้ายายยังเอ็นดูเลยเวลากินน่ะ กินเก่งนะ โอ้โห กว่าจะลุก นั่น ต้องไปดมของพี่เขา ทำตัวเป็นกินอาหารพี่ นะคะ ต้องเป็นสาวกพี่เท่านั้น ฉันจะไม่เป็นสาวกใครเลย ต้องไปกินให้พี่เขานี่คงจะสั่งน้องแม่นไปกินของพี่ให้หมดเลยนะ พี่มานั่งคอยแล้วเนี่ยพี่จะกินของแมนเองแมนอยากกินนะเอาเหลือไว้เต็มถ้วยเลย สงสัยจะพูดอย่างนี้กับน้องหรือเปล่าเนี่ยนะมองจานน้องใหญ่เลย ซัมซุงสวัสดีค่ะ Long time no see ขอบคุณที่แวะมานะคะขอบคุณมากๆค่ะเคยเจอกันนะคะ สมัยที่ยายทำ คลิปน้องช้างเนาะขอบคุณ3ไลค์ค่ะ ยายยืนจมอยู่หลังกล้องเลยจ้าวันนี้เพราะว่าพระเอกของท่านผู้ชมเนี่ยลีลาเยอะเหลือเกิน กว่าจะไปกินได้โอ้โหยึกยักยึกยักต้องไปกินของพี่บุญอีกต่างหากด้วยขอบคุณนะคะ Samsung M12 ที่กด ไลค์กดเข้ามาชมพวกเราค่ะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณท่านผู้ชมท่านอื่นๆทุกท่านเลยนะคะที่ไม่ได้ เข้ามา ส่งคอมเมนต์แต่ว่าท่านก็นั่งเฝ้าเป็นกำลังใจให้ยายกับน้องหมาอยู่หน้าจอทุกวันเลยขอบคุณค่ะคุณมนัสค่ะคุณมนัสเวิร์กทักทายค่ะคุณซัมซุงก็ทักทายสวัสดีครับมานะคะขอบคุณค่ะ โอ้โหแพนด้าหนูน่ารักมากเลยนี่กินของพี่เขาหมดแล้ว แล้วก็ค่อยเวียนมาพี่บอกเสร็จเลยฉันเสร็จเลยฉัน เสร็จเลยน้องกินของฉันหมดแล้วหนูกินต่อนะลูกนะ กินต่อนะเดี๋ยวยายไปเอา อาหารเม็ดมาเสริมให้อีกนะ โอ้โห พี่บุญบอกเสร็จเลยฉัน อดเลยจานฉันมันก็ไปกินจนเกลี้ยงแล้วมันก็ยังมากินจานของมันเองอีกฮะดูสิคะตุ้ยตุ้ยเลยค่ะ ดูท่านผู้ชมดู ดูวันนี้ยายนึกว่าจะไม่กินที่ไหนได้ลีลาเยอะ ไปกินของพี่เขาหมดกลัวแพนด้ามากินแน่เลย เดี๋ยวยายตักไปให้แพนด้า ตักอาหารเม็ดไปเสริมค่ะ วันนี้ยายหุงข้าวถ้วยเดียวแต่ยายก็หุงข้าว ถ้วยเดียวทุกวันแหละ เพราะว่า ตอนนี้ยายลดข้าวแล้วให้เป็นอาหารเม็ดแทน ก็เสริมขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะท่านผู้ชมหลายๆสูตรค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ทักทายกันเข้ามา มา ด้าครับ ด้าน่ารัก กินต่อนะลูกนะ แมนกินอีกหน่อยเนาะอึ๊บ แมนกินเลยลูก พี่บุญบอกแล้วของบุญนะยาย ของบุญไม่มีเหรอ สูตรอาหารอร่อยอร่อยเหมือนของน้องอ่ะบุญนั่งรอแล้วเนี่ยเดี๋ยวยายเอาให้บุญด้วยดีกว่า สงสารบุญ คนสวย คนสวยในซอยของยายมาลูกมา น้องบุญพูดง่าย รออยู่เมื่อไหร่ยายจะมา ยายจะให้ชิ้นใหญ่ๆก็กลัวพี่บุญเคี้ยวไม่ไหวเดี๋ยวยายตัดให้ก่อน อ่ะพี่บุญอ่ะ นี่คืออาหารของพี่บุญค่ะเสริมให้อีกหน่อย มีอาหารเสริมให้ตลอดเลยค่ะ กลัวลูกสาวผอมอันนี้แน่พี่บุญบอกหนูไม่มีทางปล่อยให้ผอมหรอกยาย หนูจะไม่ยอมผอมเด็ดขาด <laughs> ยายให้เท่าไหร่ก็กินหมด เนี่ยค่ะท่านผู้ชมไปดูน้องบุญกันนะคะ สาวงามของเราค่ะยายเสริมให้แล้ว เอาค่ะอันนี้ก็ให้เห็นสามมุมของพวกเขาเลยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ฝากมาให้เด็กๆนะคะ พี่แมนเขาก็ขยับเปลี่ยนข้าง มากินฝั่งนี้บ้างนึกว่าจะได้เข้าฉากบังแพนด้าซะหน่อย <laughs> บังไอ้ด้ามันซะหน่อยโอ้ขอบคุณหัวใจแดงๆค่ะ น่ะดูความน่ารักของน้องด้านะคะกินเสร็จแล้วนั่งคอยค่ะดูท่าทางนะคะน่าเลี้ยงไหมคะท่านผู้ชมน้องหมาจรที่เอามาเลี้ยงตั้งแต่พี่บุญนี่เลี้ยงมาได้7 ปีค่ะมาตั้งแต่อายุ4 เดือนส่วนปาแมนกับแพนด้าสองพี่น้องนี่มีแม่เดียวกันเนาะก็มา5 ปีแล้วค่ะ มาแรกๆนี่พี่บุญก็จัดการกัดหมดเลยนะ เขาเรียกว่าสั่งสอนสั่งสอนนะคะเพราะเขามาก่อนเนาะ น้องๆก็เรียนรู้การเป็นผู้มาทีหลังเขาก็อยู่ดีกับพี่บุญค่ะให้ความเคารพเชื่อฟังแต่สองตัวเขาไม่ค่อยฟังกันหรอกค่ะเวลากินก็จะชอบคุยกันดังๆฮือๆฮือๆวันนี้แพนด้าเรียบร้อยเป็นพิเศษน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ ของพี่บุญเห็นไหมคะยายเสริมให้ เหลือข้าว หนึ่งปั้นน้อยๆนะคะข้าวหนึ่งปั้นนี้จะกินหมดไหมผู้ชมว่ากินหมดไหมอ่ะ คุณมนัสบอกว่าน่ารักมากเลยครับใช่ค่ะเด็กๆเขาก็เหมือนกับว่ารู้นะคะว่า เขาได้รับความรักจากคนที่เก็บเขามาเลี้ยงค่ะเขาก็เลยดูแลยายเป็นอย่างดีเลยค่ะถ้าจะเรียกว่าเขาทำให้เราอบอุ่นใจไหมใช่เลยค่ะคุณสุกัลยามาแล้วค่ะลูกมาแพนด้าครับไฮไฟคุณสุกัลยาหน่อยครับ สวัสดีครับผมขอบคุณที่แวะเข้ามาดูเด็กๆค่ะเนี่ยค่ะของน้องหมดเกลี้ยงนะคะน้องก็นั่งเฝ้านั่งดมถาดของตัวเองไปพลางเผื่อว่าปลาแมนกินทีหลังจะเก็บไว้ให้กินบ้างโอ้ปลาแมนไม่มี ความอิ่มพอค่ะวันนี้กินไม่อิ่มค่ะ ฟังเสียงเขาทักกัน ไปว่าอะไรเขาอ่ะ ไปเดินดูชามพี่บุญนะคะ ก็ไม่มีเหลือแล้วรักนะเด็กๆคุณสุกัลยาบอกพวกเราก็ฝากความรักส่งกำลังใจให้กับคุณสุกัลยาเหมือนกันครับ ใช่ไหมปาแมน ถ้าปาแมนกินข้าวหมดแสดงว่าส่งความรักให้กับเล็บ FC นะ ครับ ไปแล้วค่ะจะไปชวนเขาแยกเขี้ยว เขานิ่งๆอยู่เฉยๆเราละสิไปทักเขาทำไม ไปทักเขาทำไม นั่น วันนี้ทักแรงอีกต่างหากด้วยนะคะทำท่าทำทางอยากจะงับเขามากเลย อ่ะด้ามาด้ามากับยายมาด้ามาด้ามาด้ามานี่มา ด้าลุก ด้าลุกลูกด้ามายายรักด้ายายรักด้าจังเลยโอ้ยด้าเป็นเด็กดีจังเลย ยายรักด้าที่สุดเลยมาลูกมา ได้ครับ ด้าครับด้า ด้าครับหายายเร็วมา มา FC รอชมความน่ารักของด้าอยู่นะ มาด้ามาด้ามา ยายเรียกด้าเพราะด้าเป็นเด็กดีวันนี้ปาแมนทำท่าไม่น่ารักยายรักด้าดีกว่ามาด้ามา ได้มาหายายโอ้ยด้าเก่งมากเลยอ่ะลูกอ่ะนี่ของด้านะเด็กดีอ่ะด้ากินเลยค่ะ ก็คือห้ามทับค่ะ ยายก็จะต้องแบบ อย่างนี้แหละท่านผู้ชม <laughs> ใครจะรักไหวใครจะรักแกไหวให้แมน <laughs> คุณสตีฟไทยแลนด์สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะกำลังใจเข้ามากันมากมายเลยมาชมเด็กๆค่ะคุณสตีฟ เลสซิ่งนะคะ @ggBorn Racing ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามายังค่ะ คุณสตีฟขอบคุณนะคะ มา มาพี่บุญมาพี่บุญมาพี่บุญมาแมนกินด้ากินเสร็จแล้วเหรอ ด้ากินเสร็จแล้วครับ มาให้แมนมั่งแมนมาแมนเอาด้าบอกไม่ได้ไม่ได้ชิ้นใหญ่ๆนี่ต้องเป็นของด้าครับ ครับอ้ำอ้ำให้แมนด้วยเนาะแมนครับมา ลูกมา ให้แมนด้วยลูกมาให้แมนตรงนี้ มาพี่บุญก็จะมาด้วยนะคะ แมนไม่เอามาพี่บุญมาพี่บุญเอาดอกจำปานะพี่บุญนั่งลงนั่งสวยๆค่ะ ยายจะให้พี่บุญเต้นดอกจำปาก่อนนะคะให้ท่านผู้ชมชมเนาะมา ใกล้ๆใกล้ๆโอเคดอกจำปาไปบ้านพีชบอนแตกช่ออ่อนพีชมองเขาเลยมองบ่เห็นเช่นความหักต้องหักให้เป็นเจ้าทางพิษเส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา อ่ะหมอบลง หมอบลง ให้กลับมาฮักเจ้าของเก่งมาก ด้าด้วยนะครับด้าเต้นเป็นไหมลูกมา ดอกจำปามีไหมมีกล้องมียายขอดูกล้องก่อนนะ เดี๋ยวไม่เห็นนะคะ เวลาด้าเต้นไม่เห็นนี่เสียดายแย่เลย ค่ะโอเคด้าตรงนี้นะด้านั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวยายยืนกับด้านะคะ อ่ะ ดอกจำปาไปบ้านพิษบอนแตกชออ่อนพิษมองเขาเลยมองไม่เห็น เอาใหม่ ยกสองมือมาด้วยสิลูกมาขอสองมือครับ high five high five high five ดอกจำปา ไปบ้านพีชบอนแตกช่ออ่อนพีชมองเขาเลยมองบ่เห็น เอ้าทำไมไม่ทำมาลูก อ่ะมาถ้างั้นให้พี่บุญเนาะพี่บุญเขาอยากแสดงต่อ หนึ่งสองสามอ้าวดอกจำปาไปบ้านพีชบอนแตกช่ออ่อนพีชมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกยางพิษเส้นเลือกเสือใจเขา มา มา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ เก่งมากปรบมือให้พี่บุญหน่อยค่ะ อะหมอบลงหมอบลงค่ะมา high five high five หน่อยเก่งมากขอบคุณผู้ชมใช่ไหมเป็นได้แล้วครับหมอบยังหมอบยังหมอบหรือยังพี่บุญหมอบหลายรอบแล้วเอาพี่บุญคลานให้ผู้ชมชม ดอกจำปาไปบ้านพีชบอนแตกจออ่อนพีชมองเขาเลยมองบ่เห็น เส้นความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกยางพิษเส้นเลือกเสือใจเขาเจ้าดอกจำปา <laughs> ให้กลับมาฮักเจ้าของหนูจะเต้นกับยาย หนูอยากเต้นกับยายหรือยายอยากเต้นกับหนูก็ไม่รู้ งานนี้ไม่รู้ใครอยากเต้นกับใคร ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะหัวใจล่องลอยนะคะ อ้าว ไม่มีใครมาเต้นกับยายอีกแล้วเหรอเขาไปกันหมดแล้วค่ะไปทางไหนกันบ้างเอ่ย แพนด้าก็ไป ที่กอง กิ่งไม้ที่ยายจะ ค่ะคุณสุกัลยาบอกขอกอดขอจุ๊บได้ไหมเด็กๆเอาเลยค่ะมาเดี๋ยวยายขอกอดขอจุ๊บให้นะคะมาด้าครับ ด้าครับ มากอดมาจุ๊บหน่อยเร็วยืนตรงไหนถึงจะเห็นคะตรงที่เขายืนก็แล้วกันเนาะ เราไปหาเขาตรงนี้นะเดี๋ยวยายจะกอดให้นะ อ้าวมาลูกด้ามา เรามากอดกันหน่อยมาจุ๊บให้ท่านผู้ชมชมกันหน่อยมาลูกมา นะมาหายายมาเร็วใกล้ๆใกล้ๆ มากอดกันหน่อยบินบุญ บุญบุญ บุญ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  บุญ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  มา หนูต้องนั่งนะหนูต้องนั่งลงก่อนนะมานั่งลงนั่งลงค่ะเร็วๆ FC รออยู่เร็ว <laughs> ไปแล้วบุญบุญ บุญ บุญ มากอดมาจุ๊บบุญก็ได้ค่ะบุญเรียกง่าย ด้านี่ถ้าอารมณ์อยากเล่นค่อยเล่นนั่งลงค่ะอ้าวเดินหนีไปทำไมอ่ะยายอยู่นี่อยู่นี่บุญอยู่นี่มายายใส่ชามไว้ให้แล้วนี่มา ทางนี้นะ มากินตรงนี้เลย แล้วเรากอดจุ๊บให้ผู้ชมได้ชมเนาะ กอดบุญดีกว่า ให้บุญกินก่อนนะคะ บุญเดินเล่ไปเล่มาเลยค่ะ มานี่ มานี่มานี่มานี่ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้โอเค นั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะมากอดกันขอไฮไฟหน่อยโอเคอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งขอไฮไฟนะมากอดกันจุ๊บกันอุ้ยจะกอดไว้ไหมเนี่ย <laughs> จุ๊บจุ๊บน่าจุ๊บจุ๊บโอ้โหพี่บุญไม่ไหวไม่ไหวนั่งไม่ได้เจ็บหลัง <laughs> พี่บุญแบบดิ้นสุดๆเลยนะคะนี่ก็คือ วิ่งไล่นกไปทางโน้นแล้วค่ะ นี่ก็คือพวกเขาค่ะ <laughs> มากันแล้วปลาแมนดีกว่าแมนมาแมนมาแมนมาเร็วนี่มาตรงนี้มาตรงนี้หายายหายายเร็วหายาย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 หน่อยเนาะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วแมนไปสวนมาแล้วค่ะกลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วกินเสร็จรีบไปสวนเลยละลูกไปสวนครับยายใช่ไหมรักไหมรักผู้ชมไหม FC ครับแมนคิดถึง FC ทุกท่านเลยครับใช่ไหมรัก FC นะกอดนะกอดให้ท่านผู้ชมชมนะโอ้ไม่ต้องร้องไม่ต้องว่าไม่ต้องว่าแพนด้าค่ะ เนี่ยหันไปดูกล้องดีกว่าท่านผู้ชมจะได้มองเห็นนะไม่เห็นแมนเลยท่านผู้ชมบอกไม่เห็นแมนเลยแมนขี้ดื้อไปไหนนะ น่ะจุ๊บจุ๊บกันเร็วจุ๊บจุ๊บมาเร็ว จุ๊บจุ๊บ high five เร็ว เร็วเร็วเร็ว ถ้าจะดุแต่ด้าอย่างเดียวเลย ตั้งท่าจะดุแต่ด้าอย่างเดียวไปแล้วค่ะ ลุยไปหาด้าแล้ว ด้าบอกหายายดีกว่า มาไหนใกล้ยายนี่มา มาเร็วไม่ต้องไปขู่กันมาหายายเนาะ มากอดกันใช่ไหมอ่ะนั่งลงครับนั่งเรียบร้อยนะนั่งเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะได้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะว่าด้าก็กอดยายเป็นเหมือนกัน ด้ารักยายไหนรัก FC ไหม รัก FC ไหมรักมานั่งลงอ่ะนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงไม่ต้องมาอ้อนยาย ไม่ต้องมาอ้อนยายเลยนั่งลงเลย นั่งลง มาดอกจำปากันเร็ว อ่ะนั่งลงนั่งลงดูแพนด้าดูปลาแมนไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ยังฮือฮืออยู่ มุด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 ยาย โอเค โอเค มา ดอกจำปาไปบานผิดบ่อนแตกช่ออ่อนผิด มองเขาเลยมองบ่เห็น มา ดอกจำปาไปบานผิดบ่อนแตกช่ออ่อนผิด มองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮัก ต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกย่างผิดเส้น เลือกเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา จำปา <laughs> เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ อ้าว หมอบลง ฮักเจ้าของต้องหมอบลงนะ อ้าว โอเค เกาพุงครับ โอ้ย เกาพุง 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 ไฮไฟว์ท่านผู้ชม ไฮไฟว์ท่านผู้ชมก่อน ยกมือสูงสูง ยกมือสูงสูง โอเค ไฮไฟว์แล้วครับ ไป ไป จามจึกจึกใส่ยายได้ยังไงเรา ไม่เอาแล้ว เอาไหม มา เอามา นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงเรียบร้อย โอเค มา ดอกจำปาไปบานผิดบ่อน มาเต้นกัน เอามา ขอมือมา เอามือมา ไฮไฟว์กันมา เร็ว ไหน โอเค ดอกจำปาไปบานผิดบ่อน แตกช่ออ่อนผิด มองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮัก ต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกย่างผิดเส้น เลือกเชื่อใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮักเจ้าของ เฮ้ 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 กับท่านผู้ชมนู่น เฮ้ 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 ฮักนะ ฮักนะ ฮัก <laughs> โอเค วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ น้องหมาอุดมสมบูรณ์ <laughs> ขอกอดขอจุ๊บนะคะ กอดให้แล้วจุ๊บให้แล้วค่ะ กินกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้วันละครั้งค่ะ คุณมนัส ขอบคุณมากนะคะ เราจะลาท่านผู้ชม เพื่อนๆ FC ที่เข้ามาส่งคำทักทายกันแล้วนะคะ วันหน้าพบกันใหม่ค่ะ ของพรุ่งนี้เนาะ อ่ะ มาดูพระเอก พระเอกบอกจะลาก็ต้องให้หนูเข้ากล้องสิ เข้ากล้อง เข้ากล้องนะ นี่คือปาแมนค่ะ เป็นน้องหมา แม่ถูกรถทับเนาะ เขาอยู่ท่าเสาอุตรดิตถ์ค่ะ ตอนนั้นนะ ไปรับมาตอนนั้นอายุยังไม่ถึงสัปดาห์เลยค่ะ ก็เลี้ยงด้วยนมแพะ จนกระทั่งเขาถึงวัยกินอาหารได้เนาะ ก็ให้กินอาหารกันแบบข้าวกับเนื้อกับผักเนาะ ยายก็ปรุงเองทำเองมาให้เขาค่ะ พอเขาโตมายายก็เปลี่ยนให้เป็นพวกอาหารเม็ดสลับไปเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ ให้ชมเพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบายจ้า